สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ก็ได้มาทับมายากันแทงแล้วค่ะกับรายการเสียงขืน Podcast เฮาค่ะอันต่างสุดนั่นก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายปั่นแห้งโดยการแท็กไลค์แท็กแชร์แท็กติดตามและสำแดงความหันกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ทางรายการของเฮาจักได้นำเอาปืนประวัติพระธาตุอริยะเจ้า มาไขในพี่น้องทั้งหลายเฮาค่ะ พระธาตุสูนี่นั้นถ้ายังว่าไผมีลูกหลานไขฮือลูกหลานมีพยาปัญญาภายก็ขอฮือได้โจรกันไปสักการะบูชาขอปอนใดค่ะในปืนเปิ้นว่าไว้จะนั้นค่ะพี่น้องทั้งหลายอ้อค่ะก่อนที่เฮาจักไปฟังปืนประวัติพระธาตุอริยานั้นผู้ข้าก็ขออนุญาตพี่น้องทั้งหลายจอญาหรือว่าโฆษณาปรับแหลมหนึ่งค่ะนะชื่อว่าวัจนานุความพุทธศาสนาค่ะพี่น้องทั้งหลายอ่าผู้สองหำสองเห็นผู้ไข่หูผู้ไข่หันอ่ากำซับในพุทธศาสนาเฮามีติปองจื้อนั่นถ้าว่าไข่บูจาก็กับสืบมาตีผู้คาไลค่ะนะอ่าส่องได้ถึงเมืองยองตาขี้เล็กเมืองไทยก็ส่องได้เซ็งๆค่ะนะก็ขอคือกับสืบเข้ามาค่ะเนาะที่ปันเบอร์โทรไว้ค่ะพี่น้องทั้งหลายยินดีค่ะถาดอริยานี้ตั้งอยู่ที่บ้านซังเอิงเมืองลังนครเจียงตุงเฮาค่ะเนาะบ้านซังก็ขอนตั้งไปตังพระธาตุจอมด้อยค่ะนะมันจักมีต่างเขาต่างปลายกว่ามือค่ะเนาะตีสวนย่างน้ำน้ำนั่นค่ะพี่น้องทั้งหลายโจรกันไปไว้ไปสาไหลค่ะปืนพระธาตุอริยานี่มันมีคอนไขไว้หลายเจอหลายเมียวค่ะนะต่างในปับประวัติบานยางขวายก็ไขไว้เจอหนึ่งนะยาวก็อันตีคาเอามาไข่นี่ก็เตรียมไว้แทงเจอหนึ่งแต่ว่ากำน้ำเนื้อหาก็เหมือนกันไว้อยู่แต่ว่ามันจักเปิงอันอ่าเก่าๆมันค่ะนะที่เปิงกันไว้อีกหนึ่งแต่ว่าอันปลายๆมันนี่เหมือนกันไว้เซ็งๆอยู่ค่ะประวัติอันตีคาเอามาไข่นี่ก็เอามาจากปับตีละลึกฉลองลองโรงเรียนของวัดอินเขาค่ะนะเมื่อปีปันสามร้อยห้าสิบห้าปูนค่ะนะเปิดเตรียมไว้อ๋อค่ะประวัติมันมีดังนี้ค่ะพี่น้องทั้งหลายพระธาตุอริยานี้ได้เกิดมีเมื่อศักราชใดปีปันสองร้อยสิบสี่โตปานเมื่อเจ้ามหาพรหมสวยเมืองเจียงตุงอยู่หวานค่ะอันติเตมันนี่ศักราชตีนี้เขาเตรียมพิดไว้อีกหนึ่งค่ะนะอันติเตมันนี่เมื่ออันปานเจ้ามหาพรหมกินเมืองเจียงตุงเขานี่ที่เป็นปีปันสองร้อยสาวโตถึงปีปันสองร้อยสามสิบแปดโตค่ะเนาะก็เมื่อประมาณปากหกสิบปีป่อนมานั่นค่ะนะต่างเมืองมานปุนีจักเป็นปานของพระเจ้ามินตงค่ะนะอ๋อค่ะยามนั้นมีสามเณรน้อยตอนหนึ่งมีนามชื่อว่าพระอริยเจ้าอยู่ในวัดเจงจามเวงเจงและกับโดยเจ้าครูอาวาสมีนามว่าพระธรรมปัญโยก็มีแลพระครูธรรมปัญโย ก็จวนเอาพระสามเณรน้อยอริยานั่นเสียแล้วมายืมธรรมที่วัดยางกวงเปิดจักเอาไปตีสนาปันศรัทธาในวัสาสามเดือนต่อไปนั่นแล เมื่อมายืมธรรมที่วัดยางกวงได้ไปแล้วก็จวนเอาพระอริยะกับปอกขึ้นมาถึงตีแม่น้ำลาบสีแล้วก็มาย่างเอาแหงตีเก้าไม่ให้หันแลเจ้าตอนเปลี่ยนคู่ย่างอยู่น้อยหนึ่งก็มีใจไข่อาบน้ำก็ลองไปอาบน้ำเมหันแลเมื่อนั่นพระอริยะสามเณรน้อยตอนนั้นก็เอากับธรรมมาเกไขอ่านเทศนาอยู่หันแลได้หันว่าพระตอนเปลี่ยนคู่อาบน้ำแล้วพระอริยะก็เอาธรรมใส่ไว้ในกับขึ้นหันแลถึงมาวันผูกเจ้าเจ้าตอนเปลี่ยนคู่ก็เอาธรรมมาแจกปันสามเณรตั้งหลายแลเปิดฮือเหล่าไหวเทศนาปันศรัทธาในวันศีลกลางวาสานั่นแลพระสามเณรน้อยตั้งหลายได้ทำเสียแล้วเหล่าไหวของไผของมันจู้ตอนแล มีแต่พระอริยะตอนเดียว เบาเหล่าเบาเทศนาสังแลพระตอนเปลี่ยนคู่ได้แลงหันแล้วก็กล่าวว่าพระอริยะเจอใดตานเบาเหล่าทำแลพระอริยะไวยสาว่าข้าได้เสียงแล้วแลวานกันว่าได้เจ้าจึงมาเทศนาเนคู่ผ่องตือว่าสันนี้แล้วแล้วตานก็มาเทศนาคือตอนคู่ได้หู้หันหันแลก็เบามีตีกึดตีขำสังเป็นดังตานออมซับใดนั่นแลตอนเปลี่ยนคู่ได้หันแล้วก็ซอกเสริญยอกยอยินดีเบาซ้ำเบาเสียงแลตั้งแต่นั่นมาตานพระอริยะก็มีจื่อเสียงพากวาดลือสาไปจู้ตีตุกแห่งแลตัดกาลายามนั่นพญารัตนพรมลือก็จนกันเอาศรัทธาในบ้านมานิมนต์เอาสามเณรน้อยอริยะไปเปลี่ยนคู่สอนวัดอันมีอยู่ปลายหอนเหนือเวงอันเป็นตีวัดน้อยนอเหลียวนี่แล คนตั้งหลายมาเลียงหันก็ว่าสามเณรครูสอนนี่น้อยนอน้อยนอถึงมากาลบัดนี้ก็ห้องว่าวัดน้อยนอต่อถึงมาในกาลบัดนี้แล อยู่มาถึงปีปันสองร้อยสิบห้าตูเจ้าขุนหอคำมังตุงหรือว่ามินตงนะได้มีหนังสือไวยสาขึ้นมาถึงภาคนาสังฆาเมืองเจียงตุงว่ามาจูตนาเรื่องธรรมสากฉาและปัญหาธรรมนานาต่างๆว่าสันนี่แลพระสังฆาเจ้าตั้งหลายก็คือพระอริยเจ้ากับตึงตู้ตาขยุมคอนหนึ่งต่างโตพระสังฆาไปตีเวงอ่างว่าปุ้นหันแลเมื่อไปถึงเวงอ่างว่าแล้วเจ้าผ้าขุนหอคำมังตุงพร้อมโดยสีหน้าอามาตย์ตั้งหลายก็มาหับตอนและส่องไปถึงตีวัดสำราญใจนั่นแล อยู่ถึงมาวันอันโจตนาธรรมและธรรมสากฉาและถามปัญหามานั่นภายนอกมีขุนหอคำมังตุงภายในมีภาคณะสังฆะในเมืองอ่างว่าก็มาโจตนาธรรมและธรรมสากฉาและถามปัญหาธรรมนานาต่างๆแก่กันไปมาก็มีเหมือนนั่นแลดังสามเณรอริยะเปิ่นถามปัญหาอันใดก็แก้ไขได้ทุกอันแล มีตัวน้อยกว่าตานตั้งหลายแต่ว่ามีปาลามีกาเกหวานคาขุนหอคำมังตุงได้หันแล้วก็ยินดีสาธุจอมจื่นยินดีมากนักแล ตานก็ถวายบูชาเปียนตอนว่าเข่งอระพันตาวัตถุเงินคำเปียนตอนว่าจองคำชัดขาวก็มีแลแต่งใจเอาเสนาผู้หนึ่งนำมาส่องถึงตีเวงเจงตุงเฮาก็มีเหมือนนั่นแล กาลาเวลานั่นเมืองเจงตุงเฮาได้มีจื่อเสียงปลายนอกและปลายในแลอยู่เบานานมาเต่าได้ฐานะตีตังอยู่ถาดอริยะเหลียวนี่กันว่าถึงวันศีลเดินดับเดินเปียงก็เกิดมีเป่งรัศมีรังสีเจียงตู่ดอยตู่ป่าตีนั่นเสียงแลบ้านตีอยู่ไกลกินจำนั่นไผไผก็หันแล้วสาธุตู่ไปเสียงแลตานพระอริยะได้ยินข่าวแล้วตานก็บังเกิดมีเจตนาใครก่อสร้างเปียนพระธาตุไว้คือเปียนติไวติสาแก่หมู่ค้อนและเทวดาทั้งหลายจึงมาแต่งสร้างธาตุและวัดและวิหารหลังหนึ่งแล้วอยู่เมตตาภาวนาได้สามสิบเก้าวาสาตานก็เสียงบุญไปสู่สุคติเมืองสวรรค์ก็มีเหมือนนั่นแลศรัทธาตั้งหลายก็เอาตานไปสองสการอักกิชาปนาแล้วก็เอาถาดกระดูกตานอันกึดข้างไว้นั่นก็เป็นเจดียถาดมีอยู่ถึงกาลาบัดนี้แลตั้งเอานั่นมาบุกกดาผู้ใดเบาวากันว่ามีใจไข่ใดเพียปัญญาอันจือใดจำใดเจียวใดนั่นก็เอาน้ำตอนแถมโดยน้ำใหม่ๆเสียแล้วเบาก็เอายาปูก็ดีไปไวไปบูชาเสียแล้วเอาน้ำตอนยาปูนั่นมากินมาสวยหน้าก็จักมีพยาปัญญาอันหลีบเร็วเปลี่ยนดังพระสามเณรอริยานั่นเบากาดเบากาจาแลขอเตือนนักเรียนตั้งหลายนักศึกษาตั้งหลายทุกๆคนขออย่าได้ลืมกันแต้ๆแลหนึ่งปีหนึ่งปอกก็ดีเบาก็มีกาละเมื่อมีโอกาสก็ดีขอจุงโจรกันไปเอาปัญญาบารมีติถาดอริยนั่นคือไรเต้ๆค่ะพี่น้องตั้งหลายประวัติของพระธาตุอริยะก็มีเพียงเต่านี้ค่ะพี่น้องตั้งหลายในที่สุดนี้ก็ขอให้พี่น้องตั้งหลายอย่าลืมแตกไลค์แตกแชร์แตกติดตามเย่าก็สำแดงความหันกันเข้ามาได้ค่ะยินดีขอบคุณค่ะ